อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สุนันตุ ภนโต เย เทวา สมาคตา ดูราเทพดาเจ้าทั้งหลาย อันใหญ่ยังอยู่ทั่วเทศทั่วขอบเขต จักรวาลในวิมานเหลื่อมโลก ทั้ง 16 ชั้นฟ้า ทั้ง 15 ชั้นดิน 14 ดินบาดาล ขออัญเชิญท่านลีลายาตา ยัวรยาตกบาท ออกวิมานสู่มงคลสถาน ประชาชนฝูงขานว่าตกแต่ง มีธรรมพิธีประเสริฐเลิศดิเรก ไสโยมโหฬารเป็นอเนก เชิญองค์เอกแทนหลวง เชิญพระสวงเป็นเจ้าพระแผ่นเผ่า เชิญมาพาสังกาปาพีปารมีเทวราชผู้องอาจทั้งหลาย อันมีในอากาศยมราชผู้ทำเที่ยง ผู้บ่เอียงอำนาจทางนาดน้อย ธรณีภาคีก็คุ้มคงคาตุมแลง่าย อีกปามพายทรงเดช เชิญเสด็จดมดาวเข้าสู่มณฑล เชิญเด้อ เชิญพญานาคทุกตน ผู้เต็มเนินฟ้า ภูมิปรึกษาป่าไม้ ทั้งย่อมน้ำและวังฮี เชิญพระภูมิเจ้าที่ ผู้นำปกความกลาง ปวงข้าอยู่สำบาย เชิญท่านทั้งหลายมาแล้ว ประทับจันแก้วอาสน์ เชิญเดิน เชิญปราสาทอวยพรในพิธีวันนี้ ให้มีสีสิทธิมั่น หรือสาริตสินเดช เพศภัยเพมางแตกแพ้ล่วงหนีก็ข้าเถิดนะ สุนันตุ ภนตุ เย เทวา ดูราสังฆาสมาคันตา ฝูงหมู่เทพปันดาเจ้าทั้งหลาย อันใหญ่ยังอยู่ทุ หมู่ไม้ไผ่พันน้อมจอมเขาอยู่คันทอนแสนโกดกวาง จากกวัน พุงคาทั้งหลายก็ รัตนาเทพเจ้าทั้งหลาย ทั้งพญาอินทร์พญาพรหมพญายมพิบาลท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่มีตนว่าพญาตถารัฐาพญาวิรุฬหาพญาวิรูปักขาและพญากุเวโรราชเจ้าทั้งหลาย อันนักษายังทิศทั้งสี่มีนางธรณีอิศวรนางน้อยเมขลา ฝูงพุงขา ทั้งหลาย เนืองใน สถานที่นี้ขออาราธนาเทพดาเจ้าทั้งหลาย จงเข้ามาโมทนายังของทานดองพุงขาทั้งหลายเหนือในสถานที่นี้ ทั้งเมืองลุ่มและเมืองบนทั้งเมืองคนและแดนนา ทั้งอากาศฝูงหมู่เทพดานักษายังเมืองจันทบุรีศรีลานสามเนิมทางหลวงกว้างและหลวงยี่ทางใต้หอดดีพีทางเหนือมี ผาใดและผาดังกำไฟสายฝูงที่อายุติยากำไฟขวามีแดนแก้วเป็นเขต อัน หลัง สายังประเทศที่นี้เป็นเขาเทพดาเจ้าทั้งหลาย จงเข้ามา อนุโมทนาฟังยังคำสัจจาธิฐานดอมพุงคาทั้งหลายเหนือในสถานที่นี้ เทพดาเจ้าทั้งหลาย อัน รักษายังเจดีย์สีมหาทานกำทางหักษา ยังอุลังคันธาตุพุทธบาทพลสันจันทาปุริสีสัตตนาคเป็นเขา นอเป็นเจ้าทั้งหลายขอจงลงมาโมทนาสาธุการดอมพุงคาทั้งหลาย เหนือในสถานที่นี้ เมื่อตกอาจตกองค์ขอกาเตือนบัดนี้ข้าจักได้อัญเชิ ญพญานาค ทั้ง 15 ตระกูล ตนอยู่เฝ้านครหลวงเวียงจันทน์ ตนเป็นเขา นางผมดำอยู่โคกทอน นางผมดอนอยู่โคกเครือ นางผมเฟืออยู่เหนือท่าสร้าง ท้าวตงกวางนะ อยู่ป่าคาน ท้าวทองจันทร์อยู่ผาเดียว ท้าวคำเปียวอยู่ผาเสือ ท้าวบุญเฮือ ท้าวบุญเฮืออยู่ก่อนไกลฟ้า ท้าวคำลาอยู่ผาปัง ท้าวคำบังอยู่ภูสวง ท้าวบุญกว้างอยู่ภูสวง ท้าวบุญเฮียงอยู่ก่อนมิดแอน ท้าวคำแทนอยู่ผาเสา ท้าวจงละวายอยู่ผายาเฒ่า ท้าวจำใจ ท้าวใจจำนงอยู่ฮักษาห้อยพระบาทศรีสัตตนาคเจ้า อยู่ผู้อยู่เฝ้าจอมเท ทั้งฤาษีทั้งสองพี่น้องผู้อยู่ศพดง จงลงมาอนุโมทนาในพิธีศรีสวัสดีมื้อนี้ ฝูงข้าทั้งหลายได้พร้อมใจ กระทำยังกิริยาบูชาบวงสรวงยังพญานาคราชเจ้าทั้งสองตนองอาจ ตนหนึ่งชื่อว่าพญาสุวรรณนาคราช ตนเป็นอาจเบื้องฝ่ายอุบาสก ตนที่สองชื่อว่านางพญาทัตตานาคราชินี ตนเป็นเอกมเหสี กำฝ่ายเบื้องอุบาสิกา ให้ลงมาอนุโมทนาดอมฝูงข้าทั้งหลาย ในกาละเบือดนี้เทอญ โย สันนิสินโน วะระโพธิมูเล มารัง สะเสนัง มหันติง วิชโย สัมโพธิมาคันชี อานันตะญาโณ โลกุตตะโม ตัง ปะนะมามิ พุทธัง ตัง ปะนะมามิ ธัมมัง ตัง ปะนะมิ สังฆัง ตัง ปะนะมามิ ม หาเจติยัง ตัง ปะนามิ มหาโพธิรุกขัง ตัง ปะนามิ พุทธัง รูปัง ตัง ปะนามิ นาคารูปัง สาธุ สาธุ โอกาสา ภันเต ในที่กาลบัดนี้ เป็นวันดี วันดีที่อันวิเศษ เหตุเป็นวันเกินแรม 10 ค่ำ พำว่าเป็นเดือน 8 ที่หนึ่ง อันเป็นเวลาดีประเสริฐ อันจักกระทำมังคลกรรมอันเลิศ อุ้มลุมบวงสรวงยังดวง ยังพญานาคราชทั้งสองตนองอาจ ทั้งหลายอันประเสริฐ ฝูงข้าทั้งหลาย ทั้งภายในและภายนอก จึงชวนกันมาพร่ำพร้อม ได้พากันตกแต่งพร้อมน้อม นำมายังประตูม ทั้งบุปผามาลาและดวงดอก ทั้งข้าวตอก ดอกไม้และลำเทียน มาวางเวียนไว้เนียขันปันเป็นห้าโกฏฐาน ปัญจมาวิภาคเบื้องประถมหัวที ขอสมมาและถวายบูชาถึงองค์ศรีสัมมาพุทธเจ้า ตนเป็นเขาเป็นประธาน ทุติยโกฏฐากวิภาคอันถ้วนสองนะ ขอสมมาถวายบูชาถึงแก่พระนวโลกุตตรธรรมเจ้าทั้งเก้าประการอันประกอบด้วย สาวกตาเตกุโณล้ำเลิศประเสริฐยิ่งกว่าสิ่งอันใด ตติยโกฏฐากวิภาคอันถ้วนสามนะ ขอสมมาและถวายบูชาถึงพระอริยสังฆเจ้าตั้งแหกแต่เขา มามหาญาโกณฑัญญา ตราบถึงนาลาลายสมมุติสังฆา ในกาลบัดนี้ดีหลี จตุถโกฏฐากวิภาคอันถ้วนสี่ ขอสมมาและถวายบูชาถึงพระสามณกรรมฐานและวิปั สนาญาณกรรมฐานเจ้าสวด วงบ่เสร็จปัญจมโกตาดวิภาคอันตวนหา ขอสมมาเตถวายบูชาถึงคุณครูบาอาจารย์เป็นเขา อันได้ สั่งสอนพยัญชนะและ คาลธรรมพระอภิธรรมปิฎกทั้งสามทั้งปริยัติธรรมกรรมฐาน แม่นทั้งมวลทุกตุงว่าสันนีแท้ดีลีกำบ่ท้อแต่นานขอถวาย บูชาถึงแก้มพระมหาเจติยธาตุทั้งพระบาท และมหาโพธิโลกาเจ้าสู่ที่สู่แห่งอันถาปนาตั้งแต่งไว้ในแห่งห้อง จุมภูตวีปและลังกาตวีปและสันฟ้าตาวาติงสาบ่เศษเหตุนั้นบัดนี้ ปุงคานทั้งหลาย ขออาราธนาองค์พระสัมมาพุทธเจ้า ทูลเป็นเขาเป็นประธานขอจงมีธรรมเมตตากรุณาไว้นาปันติภาการหารับเอา ยังเคียงอามิสบูชาทั้งหลายมวลนี้แล้วแม่นว่าสัตตาปุงคาทั้งหลาย หากได้ปามาอาคาลาวาด้วยกายาวจีมโนทวารในอาริยบททั้งสี่บ่รู้แก่งที่ได้กระทำบ่สอบปิดจากขอบปามเพนีแม่นว่ามีอเนกชาติทางสังสารศาสตร์ได้ประมาทแล้วบ่ได้สัมมาดังนั้นก่อนดีขอองค์พานมุนีศรีสัมมาพุทธเจ้าและพระนาคราชเจ้าทั้งสองตูนองอาจเป็นประธานจงมีธรรมเมตตาภายโปรดละลดโทษให้หายกลายเป็นอโหสิกรรมขออย่าให้ได้เป็นนิวรณ์ละทำกรรมอันจักบาปอันจักกำนา ปาเปียนยังมากาคือหนทางอันจะไปสู่ห้องพระ นิลพานแก่ปุงคา ทั้งหลาย สักเยื่องสักประการดีๆ บัดนี้ฝูงข้าทั้งหลาย ได้กระทำมังคลกรรมอันประเสริฐ มา หาบารมีสมโพธิให้เกิด เตชะฤทธิเสอานุภาพวุฒิจำเริญแก่วัตถุพญานาคทั้งหลายที่นี้ ขอกราบอาราธนาเชิญดวงญาณทั้งมวลอันปานองค์เจ้าได้บำเพ็ญบารมีเสี้ยงตลอดสี่อสงไขยปลายแสน มหากัป ได้เป็นสัตว์ผู้พุทธศาสนาแล้ว มายังอันว่าฝูงข้าทั้งหลาย นามมาขอนอบน้อมไหว้ปานตันตังยัง หอยพระพุทธเจ้า อันว่ากุณาทั้งมวลขออาราธนามาตั้งไว้ในที่รูปพญานาคราชเจ้าทั้งสองตนองอาจ อันตั้งอยู่เป็นอาสน์หน้าศาลาปฏิบัติธรรมทั้งหลาย เอื้อนวานโอกาสบัดนี้ ข้าพเจ้าทั้งหลายขออาราธนาเทพบุตร เทวดาอินทร์พรหมยมราชตนองอาจมีเลียนเทเตสาโสตนโสองค์ลางขันตัว จงลงมาพิบาลปกปักรักษายังพญานาคราชเจ้าทั้งสอง กำด้วยพำบทตำบาทปันธาตุเจดีย์เจ้านี้ให้อยู่คู่วัดโนนซองสุทธารามของเฮา ตราบต่อเท่าได้ 5,000 พระวัสสา แม่นผู้ใดผู้หนึ่งได้มาทำการลาสักการะบูชากราบไหว้ ขอให้มีใจใฝ่ทางศีลและธรรม แม่นปรารถนาเอายังสุขสามประการ คือสุขในเมืองคนและเมืองฟ้า สุขอันมีในแหล่งลา นิรพาน ขอให้ได้ดังค มากคำปรารถนาทุกเยื่องทุกตูนก็ข้าเทอญ